นี่มาแล้ว ขึ้นเป็น BARIGAN นะคะ ก็จะมี 990 Pro แล้วก็ 6225 นะคะ วันนี้มาอยู่กับพี่ Grab Driver ท่านหนึ่งนะคะ พอดีว่าได้เรียกรถ Grab มาที่นี่แล้วมาลองคือเห็นเขาจอใหญ่ ก็เลยอยากจะรู้ว่าแบบเฮ้ยมันเสียบกับตัวรถตัวนี้ไอออนอะไรนะคะพี่
Aion Y Plus ครับ
Aion Y Plus นะคะ ก็คือตัว Aion Y Plus เนี่ยสามารถที่จะใช้กล่อง Android รุ่น BG-990Pro แล้วก็ BG 6225A ได้ด้วยนะคะ เนี่ยพี่ Grab เขาก็เลยลองให้พี่ Grab เขาดูนะคะ ก็คือจะเป็นตัวแอป Grab Driver ที่พี่เขาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อตัวมือถือเครื่องใหม่เลย ซื้อแค่กล่องตัวนี้ตัวเดียวนะคะ สามารถที่จะแบบลงแอป Grab Driver ก็ได้เพื่อจะรับงานนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูแผนที่ไปด้วยก็ได้ในขณะรถเคลื่อนที่ แล้วก็ดู YouTube ดู Netflix ไปได้ แต่ว่าก็ตอนขับรถเนาะพี่นะต้องระวัง มันจะมีปุ่มตรงนี้ค่ะ ที่เรียกว่าปุ่ม Apple CarPlay ค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้ามีตัวนี้ใช้กล่องเราได้แน่นอนนะคะ เพราะนั้นคือเราก็เลยมาลองเสียบที่มันเป็นสาย Data นะคะจะเป็นหัวตรงนี้ อ๋อเหรอสุดยอดเลย
25 Ultra
พี่ซื้อ S25 แต่ตัวเนี้ย 6,000 บาท เป็นมือถือ Android เครื่องหนึ่งแรม8กิก ROM 128 พี่เหมือนมือถือเครื่องหนึ่งอะค่ะ คือตัวเนี้ยพี่โหลดอะไรก็ได้ใน Play Store นะคะ แล้วก็ใส่ซิมก็ได้ พี่จะโทรเข้าโทรออกรับสายได้หมด ดู YouTube ตอนรถเคลื่อนที่ได้ด้วย พี่อะสะท้อนจากมือถือเครื่องนี้ไปอะ พี่ดู YouTube ไม่ได้ตอนรถเคลื่อนที่ พี่ลงแอป Grab ก็ได้เนี่ย ตอนรถเคลื่อนที่เนี่ยดูหนังได้เลย ปล่อยเน็ตให้คนในรถก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีสมมุติพี่ลงแอป Grab แล้วกัน Grab Driver อ่ะ พี่ก็มารับผ่านหน้าจอได้เลย
จะเร็วจะช้านี่ขึ้นอยู่กับ
แรม หมายถึงความ smooth ของการเลื่อนอ่ะ อันเนี้ยขึ้นอยู่กับแรมเลย ซึ่งแรมตัวเนี้ยใช้แรม8กิกเลยพี่ เนี่ยพี่ก็ติดตั้งแอป Grab ได้นะคะ ถามว่าพี่ถ้าสมมติว่าพี่ไปซื้อรถมาใหม่ พี่อยากเปลี่ยนจอไหม
ไม่อยากครับ
ถูกไหม ประกันหมดไหมถ้าเปลี่ยนจอ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคือถ้าพี่ซื้อแค่เครื่องเนี้ย พี่เสียบปุ๊บขึ้นเลย แล้วพี่ก็มาโหลดแอป Grab ได้ พี่ลงแอป Grab Driver ได้ สมมุติว่าพี่อ่ะกดจากแอป Grab มานะคะ แล้วพี่จะดูในแอปไปด้วย แล้วก็ดูแผนที่ไปด้วยก็ได้สองหน้าจอได้นะคะ สมมตินะ พี่ดูสมมติพี่ดู YouTube อยู่ แล้วพี่อยากจะแบบดู map ไปด้วย พี่ split สองหน้าจอเนี่ย พี่ก็สามารถที่จะแบบแบ่งสองหน้าจอแบบนี้ได้ด้วย เนี่ย ตอนรถเคลื่อนที่มันก็สามารถที่จะแบบดูหนังฟังเพลงอะไรได้หมดเลยนะคะ
นะคะที่ 14-15 ที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่าเป็นผล